ครับผมกลับมาอยู่กับเฮียโบรีวิวนะครับผมกับเกมน้ำเต้าปูปลานะครับวันนี้ นะครับเป็นน้ำเต้าปูปลาค่าย PG นะครับ มาแล้วครับหน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะจะมี6แถวนะครับ bet ขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูอัตราการจ่ายกันดีกว่านะครับนะตัว Y ก็จะเป็นอัตราการจ่ายที่แพงที่สุดนะครับผมนะเป็นรูปน้ำเต้าปูปลา3ตัวนั่นเลยนะครับที่เหลือก็ลดหลั่นกันมานะครับส่วนตัว free spin นะครับผมนะตัว free spin ก็จะ3ตัวนะครับเกมนี้นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็จะเป็นรูปไอตัวครอบอ่ะ ที่ครอบน้ำเต้าปูปลานั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เวลาได้เงินก็จะบวกคูณ1ให้เรื่อยๆนะครับผมนะเข้า free spin ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมนะเกมนี้ไม่มีการซื้อ free spin นะครับเพื่อนไม่มีนะฮะเกมนี้นะครับ นะครับส่วนการซื้อ free spin จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเฮียจะแนะนำในคลิปถัดไปนะครับผมนะติดตามเฮียไว้ด้วยนะครับ UC24V2 แอดไปเล่นเกมกันได้ครับผมวันนี้ไปละสวัสดีครับ